7 โมงเช้าแล้วครับ อากาศเช้านี้ยังเย็นๆกำลังสบาย เหมาะสำหรับอยู่หน้าเตาต้มขี้เหล็ก ที่ระเบียงดูดาว แสงแรกของวันยังไม่ร้อนแรง ผมจิบกาแฟอุ่นๆ ระหว่างรอให้ขี้เหล็กเดือด และฟัง The Secret Sauce ของเคน นครินทร์ วนกิจไพบูลย์ ผ่านพอดแคสต์ จะว่าไป ผมเองไม่เคยคิดจะมาใช้ชีวิต ในชนบทแบบนี้ ต้องตื่นเช้ามาติดเตาถ่าน ต้มขี้เหล็กสองน้ำเดือด ก่อนจะตากให้แห้ง แล้วก็แพ็คลงถุงขายออนไลน์ ซึ่งราคาที่ผมขายตอนนี้คือ โลละ 1,100 บาท ฟรีค่าส่งทางพัสดุไปรษณีย์ไทย กระบวนการผลิตกว่าจะขายให้ได้เงิน1,000 กว่าบาท ยาวเหยียดอย่างไม่น่าเชื่อครับ เริ่มตั้งแต่ผมขุดดินด้วยจอบ ปลูกกล้าต้นขี้เหล็กสูงประมาณ2 คืบ แล้วก็รดน้ำพรวนดิน ถอนหญ้า วนเวียนอย่างนี้จนขี้เกียจนับไปว่า วนไปกี่รอบแล้วครับ ช่วงแรกที่ขี้เหล็กเริ่มโต ฝูงผีเสื้อมาจากไหนไม่รู้ บินโฉบเฉี่ยว วางไข่บนยอดอ่อน ผ่านไปไม่กี่วัน ก็ฟักเป็นหนอนตัวเล็กๆ ที่ขยันขันแข็งในการกิน กินแล้วก็กินใบขี้เหล็กอ่อน ทางเลือกในการกำจัดมีไม่กี่ทาง ทางแรกคือใช้สารเคมีประเภทกะโหลกไขว้ แน่นอนว่าผมไม่เลือกแน่ๆครับ ทางเลือกที่สองคือการใช้ชีวภัณฑ์ มีตัวหนึ่งที่ผมลองศึกษาดูแล้ว ดูน่าจะปลอดภัยสำหรับผู้บริโภค คือเป็นจุลชีพ เมื่อหนอนกินเข้าไป จุลชีพนั้นก็เพิ่มจำนวนในทางเดินอาหารของหนอน มากจนหนอนแน่นท้องตายอะไรทำนองนั้นนะครับ แต่ความที่ผมดูหนังเกี่ยวกับเอเลี่ยนเยอะไปหน่อย ทำให้ผมอดคิดแบบบ้าๆบอๆไม่ได้ว่า เกิดจุลชีพนั้นไปโตในลำไส้ของคน คนจะเป็นอย่างไร แน่นอนความเป็นจริงไม่เป็นเช่นนั้นหรอกครับ <coughs> ทางเลือกสุดท้ายที่ผมเลือกก็คือ เดินเก็บหนอนทีละตัว จากต้นขี้เหล็กทีละต้น ฟังดูไม่เข้าท่าเสียเลยครับ แต่ทำอย่างไรได้ ก็มันไม่มีทางเลือกอะไรที่คิดได้ในเวลานั้นนี่ครับ ผลที่ได้คือ ปลาในสระ อ้วนท้วนดี เพราะหนอนที่ผมจับ จะใส่ขวดน้ำดื่มขนาด1 ลิตร แต่ละวัน ได้หนอนเกือบครึ่งขวด แล้วก็เอาไปให้ปลากินครับ แต่พอเข้าฤดูฝน ฝูงผีเสื้อมีจำนวนลดลง พลเมืองหนอนก็ลดลงตามไปด้วย ขี้เหล็ก เมื่อได้รับฝนก็แตกยอดแตกใบอ่อน ราวกับได้รับน้ำทิพย์จากเทวดาประมาณนั้นเลย มาช่วงหลัง ระบบนิเวศภายในฟาร์มคงจะมีความสมดุลมากขึ้น ผมสังเกตเห็นว่ามีนกเล็กๆ สีสวยๆ จำนวนมากขึ้น เขาจะมาป้วนเปี้ยนอยู่กับต้นขี้เหล็กตั้งแต่เช้ายันเย็น ผมก็เลยไม่ต้องไปเดินเก็บหนอนทีละตัวอีกแล้วครับ แม้จำนวนผีเสื้อจะเพิ่มขึ้นตามช่วงเวลาของเขาก็ตาม ชีวิตบางครั้ง เราเลือกไม่ได้หรอกครับ แต่เมื่อเราเลือกจากอะไรก็ตาม เราก็สามารถมองหา แง่มุมที่น่ารัก น่าสนใจ และรื่นรมย์ได้เสมอ จริงไหมครับ